ต่อยหน้าแม่งสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเกม Bite of Freddy's กันอีกเช่นเคย แล้วมาอยู่กับ The Final Course กันละนะ ซึ่งผมเพิ่งเห็นในตรงนี้นะ game complete อ่ะแฮมเบอร์เกอร์สีทอง โคตรสวยงามอลังการ แล้วก็อันนี้โซดาวอนคืออะไรไม่รู้ไปไปดู Final Course กันเลยดีกว่า นะครับมา ว้าจะเป็นยังไง One more to go อย่าบอกมีอะไรเพิ่มอีกนะ โอเค รู้สึกว่าจะเหมือนจะมีตัวใหม่มาอะไรมานี้ปะอาจจะมาประมาณนั้นนะทุกคนแต่ไม่รู้คือตัวอะไร What the นั่นแหละ ไม่รู้เหมือนกันจะมีตัวอะไรใหม่เข้ามา อย่านะอย่านะ มันเป็นสิ่งที่ผมต้องเจอ แล้วก็เผชิญหน้ากับมัน เสียงอะไรมัน
No, no.
มันเป็นอะไร โอเค ผมไม่รู้ว่าตอนนี้แม่งมีอะไรตัวใหม่มาหรืออะไรยังไง ผมไม่รู้เลยตอนนี้ มาไวไวมากไวมาก มันมาไวมาก ผมก็ไม่เชื่อว่าผมครั้งเดียวผมจะผ่านเนี่ย ตอนเนี้ย อาจจะต้องเงียบๆหน่อยครับนิดนึงนะนิดนึง โอ้ย What เสียงอะไร เสียงอะไร ฮะ เฮ้ย What ตัวอะไรอ่ะ โอเคเลย โอเค โอเค อันนี้สุดยอดไปเลย เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะ ผมงงมากตอนนี้ ทำไมเฟรดดี้กับฟ็อกซี่นิ่งวะ มันทำให้ผมกังวลใจมากๆ มันจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวะเนี่ย ผมเริ่มไม่ไว้ใจอะไรแล้วเนี่ย ให้ตายเลยโรบิน โอ้แม่งยวนสามตัว สามตัว สามหน่อ อยู่ไปเลยนะพวกเอง ไปแล้วซับฟ็อกซี่ของเรา ไอ้นี่เริ่มมาแล้ว ปึ๊บ confirm หนึ่ง let's go เฟรดดี้มันเหมือนเด็กแปลกไว้ทุกคน ไม่ได้ แค่นั้นแหละ เช็คหน่อย ชิบหายละ ฮ่าไปเลย เดี๋ยวเช็คก่อนโอเค fuck โอ้ my Golden Freddy โอเคเลยมาเล่นกับมึงก็ได้ ได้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 เลย Golden ได้เลย Golden Golden แล้วถ้ามันมานี่ทำไงวะ ชิบหายแล้วมันจะมาทางนี้ดิ โอเคอุ้ยไม่เกือบมองไม่เห็นเลย มึงจะกัดหำแพ้มึงหรือ โอเคโอ้ย Golden Freddy โคตรหลอน โคตรหลอนเลยนะเองอ่ะ ว่าไงจ้าตัวเธอ ไปละ โอเค ไปละ ไปไหนไม่รู้มัน หายมาโอ้ยมองไม่เห็น แม่งมองไม่เห็นเลยเว้ย มองไม่เห็นเลยผมตาบอดเนี่ย คือ Golden Freddy แม่งปวดในทุกที่อะตอนเนี้ย โอเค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  ต้องดูดีต้องดูดี ออเดอร์2โอเคสุดยอด หลายชื่อเหลากลัวเหลินเนี่ย อย่าได้ยิน ไปไกลเลย ไปอะไร Golden Freddy ไม่ใช่เฟรดดี้ธรรมดา ไปเลยครับไปเลยครับ อย่าจะจ้อง เจ้านี้กล้องจ้องจ้องกล้องกล้องกล้องจ้องจ้องกัดสายอยู่นั่นแหละ เป็นอะไรของมึง กัดทำไมไม่ให้กัดจ้า เอามาเห็นได้ยินอยู่ เฮ้ย เกือบ โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าอย่าอย่า โอเค เฮ้ย เฮ้ยไม่ไงเกือบ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันจะ hurt มันจะ hurt โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยรีบมาส่งดิรีบมาส่งดิ รีบมาส่ง ขอร้อง เฮ้ยโอ้โหมึงตัดงี้เหรอ เฮ้ยเป็นหนึ่งดิเฮ้ยเป็นหนึ่งดิโอ้ยมันตัดหมดเลย เฮ้ยกูจะชนะแล้วกูจะชนะแล้วมึงรีบมาส่ง conveyor เอ้า อย่าบอกนะ ก็คือซ่อมไม่ได้หรอ ใช่ไหม
No, no.
โอ้โหไอชิป Golden Freddy เวนแม่งเอ้ยกูรู้ความยากแล้ว แล้ว คือกูต้องรอตายอย่างเดียวอยู่ตอนนี้ ใช่ไหม เพราะว่าเนี่ยคือมันใช้ไม่ได้แล้วเว้ยคือมันจะไม่มาส่งเราแล้ว ผมว่าจะถูกไหม ว่างั้นผมปล่อยตายเลยแล้วกัน ผมว่าใช่ ปล่อยตายปล่อยตายโอ้ท่านี้พลาดแม่งพลาดเลยอ่ะ คือแก้ไม่ได้เลยอ่ะ โอเค ผม โอเครู้ความยากของ Golden Freddy แล้ว โอ้ ถ้า Golden Freddy มาปิดได้ปิดก่อนเลยไอช่อง3ช่องอ่ะ ไอช่อง3ช่องเนี่ยปิดได้ปิดเลยถ้ามันมานะ เมื่อกี้กูพลาดไปแล้วแม่งขัดเต็ดโอ้โห แล้วเหลือออเดอร์เดียว ไม่ตายโรบินน้อยร้อยปัญญา ไม่ต้อง นี่แม่งหนีไปละ เกือบเปิดไม่ได้อีดอก โหมึงนั่งคุยกันเลยนะ ไอ้ฮา ไอ้ฮา นั่งคุยกันเลยมึงนั่งคุยกันเลยมึงจะเอาไงจะเอาไงกู เดี๋ยวกูต้องเปิดโหมดร้องเพลงนะ เฮ้ยเอานี้ก่อนนี้ก่อนเลย เออ มึงอย่ามาอย่างงี้ ขอร้องเลยขอร้องเลยขอร้องเลย โอ้ย มึงอย่าเข้ามา ได้ไหม แล้วมัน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 แล้ว แล้วมัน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 แล้ว อย่ามาสู้กับไฟนะอาไฟได้ ดีแข้ง เรื่องสองคอนเฟิร์ม มึงจะเอาไงกูเหลือเอาดูสุดท้ายแล้วว่ายังไง ไม่ต้อง คุ้มเลยดิ ฮ่าคุ้มเลย ไม่อย่า อย่า เข้ามา อย่า กัดสายไฟชิบหายละ กดเด้ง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  โอ้ ไอ้แม่งเอ้ย โอ้ย โอ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เออ โอ้ย ใครแม่งมาวะ ใครแม่งเข้ามา เอ้า ชิบหาย โอ้มันกัดสายกูพังหมดเลย overload ชิบหายแล้ว อุ้ย โอ้โห โคตรโชคดีเลยแม่งอาหารมาพอดี มาดิ เฮ้ย อะไรเนี่ย Goody New Daily Animatronic Missing Mystery at Freddy Fazbear Grill โอ้ย โอ้ยข่าวดี Animatronic หายไป ดีละ หายไปดีละ โอเคนะ อู้ยทุกคนแม่ง เมื่อกี้แม่งโคตรโชคดีเลย คือทุกอย่างแม่งแบบ คือตอนจบแม่งคือ แม่งเตรียมใส่เราแล้วอะคือแม่งเตรียมใส่เราอะรอเวลาแค่นิดนึงอะ แต่อาหารแม่งมาพอดี โอ้โห เฮ้ย โอ้โหสองตาจบอะครับ มันก็ไม่ค่อยยากอะ เออ จบไปว่ะ โอ้ นึกว่าคลิปนี้นึกว่าคลิปนี้จะยาวเนี่ยพูดจริง นึกว่าจะยาวเนี่ย นึกว่าจะแบบอัดครึ่งชั่วโมงขึ้นอ่ะ เฮ้ยสองเกมแม่งไปว่ะ เออแม่งแต่มันจะมีพวก custom mode อะไรอย่างงี้ป่ะ เออ เดี๋ยวรอดูดีกว่านะ มี challenge ว่ะทุกคน มี challenge เหรอ เฮ้ยเฮ้ยMarket Hunt โอ้โห Hunting Roger Go Chicken Out of Service Run Run Rush <laughs> Run Rush แล้วก็ Full Court ผมว่าเนี่ย น่าจะเป็น challenge ที่ผมน่าทำใน EP สุดท้าย หรือไม่ทำดีวะ ไม่มีแต่ยากนะเว้ยจริงๆ ขนาด final นี่ผมเล่นอย่างยากอ่ะเราลองมาดู extra กันดีกว่านะ ก่อนที่เราจะจบ เฮ้ย room เราปลดล็อกละ Click in to zoom คลิกเอาซูมโอ้ นั่นนะ คือหรูแท้ นี่หน้าตาเต็มนะครับ เป็นรูปภาพใน teaser นะ อันนี้ห้องกินข้าวซึ่งไม่ค่อยได้ใส่ใจกับมันเลย เออ นี่ก็ห้องฟ็อกซี่ อันนี้ก็ห้อง hallway เออ แล้วเราได้เห็นรายละเอียดเต็มๆเลยนะ เพราะว่าตอนที่เราเข้าไปอยู่ในเกมมันคือมันไอตรงผนังแม่งบังหมดเลย เออ ต่อไปก็โปสเตอร์นะ Going Reef นะ Get Merry Stick 'em up Let Crush โอ้โหแล้วก็เป็นนี้ที่ขาด โอ้ celebrate ยินดีด้วย แล้วก็มา developer นะโอ้โหการพัฒนาเขาเนอะ ปึ๊บโอ้ยเดี๋ยว ว่าแต่ก่อนเป็นชุดนี้เหรอ อ๋อการทำ making Bonnie making อันนี้ making Foxy ที่ไม่ได้เปิด หมายถึงที่ไม่ได้แบบเอามาใช้ making trade bear อ๋อมันชื่อ trade bear อ๋อ trade bear อันนี้ early office testing อ๋อนี่เป็นภาพ test นะตอนนี้เขา test กันแต่ก็ไม่ได้เอาลง อ๋อเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อเดี๋ยวนะ มันนี่อ๋อมันเข้ามาอยู่ในนี้เหรอ ผมไม่เห็นเลยนะ เฮ้ยผมไม่เห็นเลยนะ ว่าแต่นี่มันนี่ที่ไม่ได้ใช้ป่ะหรือใช้วะ อันนี้คือแผนเขานะวิธีการวางแผน ปึ๊บ Chica test ปึ๊บยังไงโอ้โห มีออกมาให้เราได้เห็นนะ โอเค เดี๋ยว ยังไงก็คอมเมนต์ไว้กันได้นะว่าอยากให้ผมเล่น20 20 20 20 20 20 20 20 20ไหมนะหรือโหมดที่ยากที่สุดนะ แล้วก็อาจจะปลดล็อกไอ้พวกนี้ไปด้วยนะ โอเคแต่ไงก็ขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ขอบคุณมากที่ดูกันมาจนจบตอนนี้ก็ รักทุกคนนะ เจอกันครับ